ซื้อก่อนประหยัดก่อน ซื้อทีหลังประหยัดยิ่งกว่าสำหรับรถไฟฟ้า EV ครับ จากเป็นล้านเหลือ 800,000 กว่าบาท แน่นอนครับว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่ประเทศไทยเจอการเทกระจาดลดราคาของรถยนต์หนักขนาดนี้เมื่อหลายปีก่อนรณรงค์เคยได้คุยกับคนที่ซื้อรถค่ายไหนวะเชฟปะที่รถ 500,000 เคยได้คุยกับเขาเดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟัง ก็ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับก็มีการโพสต์ออกมาแล้วก็กลายเป็นประเด็นใหญ่ประเด็นโตนะครับเกี่ยวกับรถของ BYD ที่เป็นรถไฟฟ้า โดยรถไฟฟ้าคันนี้นะครับเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะถ้านับไปจริงๆก็คือเมื่อต้นปี มีการลดราคารถยนต์ลงมาเรื่อยๆ แต่ว่าราคาตัวแม็กของเขาอะตัวท็อปเขาอะเป็นล้าน คนที่ซื้อมาใช้ก็รถไฟฟ้านะชาร์จแบตก็คิดว่าประหยัดน้ำมัน อย่าไปคิดว่าประหยัดไม่ประหยัดเลยครับ มีคนที่เขาคำนวณมาให้แล้วฮะส่วนลด 300,000 เอาไปเติมน้ำมันได้มากกว่า 3 ปีครับ 1 ปีลด 300,000 แต่ถ้าเติมน้ำมันวิ่งได้เกิน 3 ปีอีกแถมราคารถยนต์ก็ไม่ร่วงแบบนี้ด้วยนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับก็มีเชฟโรเล็กฮะเขาจะปิดโรงงานปิด dealer ปิดบริษัทใหญ่เลยแล้วก็ประกาศลดราคาลงมา 500,000 รณรงค์รู้ข่าววิ่งไปเชฟไม่ทันแล้วครับเขาขายหมดเกลี้ยงเลยครับวันเดียวครับเนื่องจากว่าลดโหดมากทำให้ราคารถยนต์คนที่ซื้อไปก่อนหน้านั้นแค่เดือนหรือไม่กี่วันร่วงไปครึ่งล้านเอาไปขายต่อเต็นท์ เอาไปขายต่อเต็นท์ก็ทำอะไรไม่ได้ ทีนี้ครับในการดำเนินการของเขาอะนะฮะตอนนั้นผมจำได้ว่าผมคุยกับผู้เสียหายนี่แหละทักมาคุยกันใน Facebook หลายคนนะไม่ได้คนเดียวรวมตัวกันประมาณสัก50 คนไปยื่นที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคก็ยื่นผ่านตัวแทนของสคบผ่านทางออนไลน์บ้างไปที่สคบด้วยสุดท้ายสคบก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าสคบเนี่ยจะต้องทำได้ถ้าผู้ประกอบการกระทำผิดกฎหมายใดกฎหมายหนึ่งที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ปรากฏว่ามันเป็นการลดราคาสินค้ามันไม่สามารถเข้าไปควบคุมอะไรได้ถามว่าไอ้ราคาสินค้าเนี่ยมันมีกฎหมายของกระทรวงพาณิชย์เรียกว่ากรมการค้าภายในจะต้องมีประกาศควบคุมราคาสินค้าห้ามขายแพงหรือถูกกว่านั้นแต่ไอ้รถนี่ไม่ได้อยู่ในประกาศเพราะงั้นไม่มีกฎหมายควบคุมอยากลดราคาเมื่อไหร่ลดได้ลูกค้าซื้อไปถามว่าทำไงทำใจนะฮะเพราะว่ามันเป็นไปตามกลไกตลาดเมื่อต้นปีอาจจะซื้อรถมาราคาล้านกว่าราคามือสองก็จะร่วงไปสักเกือบครึ่งอะมั้งรถไฟฟ้ามันร่วงไวเพราะว่าราคารถยนต์เนี่ยครึ่งหนึ่งอ่ะ 60% ได้เป็นราคาของแบตเตอรี่ทีนี้รถไอตัว BYD เนี่ยเขาให้เหตุผลว่าเขาเนี่ยมีโรงงานที่ผลิตแบตเตอรี่เป็นของตัวเองก็เลยสามารถทำราคาแบตเตอรี่ได้ถูกกว่าเจ้าอื่นประมาณ 30-40% เป็นที่มาของส่วนลดในครั้งนี้ประกอบกับได้ยกโรงงานมาผลิตที่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้วโดยบอกว่าที่ลดราคาให้ครั้งนี้ก็เป็นการฉลองเปิดตัวโรงงานใหม่ของรถไฟฟ้านั่นเองของรถ EV นั่นเองอย่างไรก็ตามนะครับคนไม่ได้ใช้รถไฟฟ้าใช้รถ EV เข้าไปคอมเมนต์กันเดือดเนาะคนใช้จริงๆเนี่ยนั่งเศร้าอยู่เข้าใจครับว่าเสียใจแต่มุมหนึ่งก็ต้องยอมรับนะฮะ อดีตที่ผ่านมาทำอะไรไม่ได้ปัจจุบันก็ไม่คาดหวังว่าจะทำอะไรได้ครับเพราะว่ากฎหมายไม่ได้ห้ามขายถูก ไม่ได้ห้ามลดราคาไม่ได้มีกฎหมายกำหนด ขายเท่าไหร่ก็ได้ ทีนี้ในเหตุผลที่มีการขายของเขาออกไปเนี่ยนะครับ ตัวรถไฟฟ้าเนี่ยนะฮะ มันมีความน่าสนใจอยู่เหมือนกันว่า อย่าไปซ้ำเติมคนที่เขาซื้อมาก่อนเลยครับ มันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ เรื่องที่เกิดขึ้นได้ ในการซื้อขายของกันมันก็จะมีของถูกของแพงบ้างก็พยายามปลอบใจนะครับ อย่าไปคิดลบครับ ยังไงก็ต้องผ่อนไฟแนนซ์ต่อฮะ หนีไม่ได้ครับ เอาไปขายคืนก็ไม่ได้ครับ แล้วถ้าเกิดมีการขายต่อก็ต้องขายราคารถมือสอง ซึ่งราคาร่วงอีกครับ ซื้อมาล้าน ตอนนี้รถป้ายแดง 800,000 คิดว่า 800,000 มือสองราคาเหลือเท่าไหร่ละฮะ ไม่ใช่เหลือ 500,000 เหรอ มีผู้ประกอบการเต็นท์รถบางคนบอกว่ารถที่ลดราคามาเนี่ย พอเข้าเต็นท์เนี่ยมือสองเนี่ยจะเหลือประมาณ 500,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง จากเป็นล้านนะ จากเป็นล้าน การลดราคาแบบนี้มันก็ไม่เป็นธรรมหรอกนะฮะกับคนที่ซื้อก่อน แต่ก็เกิดขึ้นบ่อยๆเนาะ มีคนถามว่ามันจะกระทบกับยอดขายของ BYD รถ EV ตัวที่ลดราคาไหม ผมว่าคนน่าจะแห่ไปซื้อเพราะมันราคาถูก ของมันราคาเป็นล้านอยู่ๆลดมา 300,000 ใครๆก็อยากได้ แต่สำคัญไปกว่านั้นก็คือสินเชื่อจะมีการอนุมัติง่ายเหมือนเดิมหรือเปล่าเท่านั้นเอง ถามรณรงค์ ก็เล่าให้ฟังแล้ว ว่าทำอะไรไม่ได้ ยังไงก็ตามนะครับ ใครที่ซื้อรถมาก่อนก็สู้ต่อไปครับ แม้ว่าซื้อมา 2 วันราคาหายไป 300,000 ก็ตาม